ยินดีต้อนรับเข้าสู่ริมุรุมังงะ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยาย ไฮสคูล DxD เล่มที่ สิบห้า นะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนาน และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ฉันชื่อชินโดอิเลนา ฉันเป็นนักเรียนหญิงมัธยมปลายที่โรงเรียนเอกชนคุโอ เดิมทีฉันเคยเป็นตัวแทนของศาสนาจักร แต่ปัจจุบันฉันเป็นนางฟ้าที่จุติมาจากมนุษย์ เนื่องจากเหตุการณ์ต่างๆมากมาย และตอนนี้ก็ใช้ชีวิตประจำวันตามปกติ แต่วันนี้อาเชียได้กล่าวอะไรบางอย่าง ฉันจึงได้ตอบไปว่า เอ๋ ของขวัญสำหรับอิเซคุง ในขณะที่ถือแซนด์วิชซึ่งกำลังบังเอิญเป็นมื้อเที่ยงของตัวเธอ เธอได้นั่งฟังความคิดเห็นของเพื่อนสนิททั้งสองคน ที่พูดคุยด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียด และอาเชียก็ได้กล่าวต่อว่า ใช่ ฉันได้ยินเกี่ยวกับเรื่องนี้จากคนรู้จักของฉัน มีบางอย่างที่คุณอิเซต้องการ สาวสวยผมบลอนด์เงางาม อาเชียอานิโตได้พูดพร้อมกับเดินไปมา เธอเป็นเพื่อนคนหนึ่งของตัวอิเลนา และเธอก็เคยเป็นสาวบริสุทธิ์จากวาติกันมาก่อน เนื่องจากเรื่องที่ซับซ้อน ตอนนี้เธอได้อาศัยอยู่ที่นี่ในญี่ปุ่น ในฐานะปีศาจ อย่างไรก็ตาม การปล่อยให้เธอเป็นปีศาจก็น่าเสียดาย เธอเป็นคนที่ซื่อสัตย์บริสุทธิ์และน่ารักจริงๆ ถัดจากอาเชียก็มีคนพูดอีกว่า ฉันกำลังคิดที่จะเข้าร่วมงานกับอาเชีย เพราะเธอบอกว่าเธอต้องการไปช้อปปิ้ง ฉันคิดว่ามันมากเกินไปสำหรับอาเชีย ที่จะไปสถานที่ห่างไกลคนเดียว หญิงสาวที่กินข้าวกล่อง อาหารกลางวันขนาดใหญ่ได้พูดอย่างนั้น คนที่ดูเหมือนว่าเธอค่อนข้างที่จะกระตือรือร้น และคนที่มีตาข่ายสีเขียวอยู่ในผมของเธอคือเซโนเวีย เธอเคยเป็นเพื่อนร่วมงานของเอเลน่ามาก่อน เดิมทีเธอเคยสังกัดอยู่สำนักงานวาติกันด้วยกัน และเป็นตัวแทนจากฝ่ายคาทอลิก พวกเธอทำงานร่วมกันค่อนข้างที่จะมาก พวกเธอกำจัดปีศาจด้วยกัน ซึ่งพวกเธอก็เอาชนะคำสอนที่พวกเธอทั้งคู่ได้จากมา อย่างไรก็ตาม เช่นเดียวกันกับอาเชีย ตอนนี้เธอได้กลายเป็นปีศาจเช่นกัน ผู้คนก็มักจะคิดว่าปีศาจและเทวดาไม่ถูกกัน แต่เนื่องจากผู้นำของพวกเธอได้ก่อตั้งพันธมิตร พวกเธอทั้งสามคนจึงสามารถพูดคุยกันได้ตามปกติ อย่างไรก็ตาม คนที่ชื่ออิสเซเป็นเพื่อนสมัยเด็กของตัวเธอ และเฮียโดอิเซคุงเป็นที่รักที่สุดของเธอด้วย ดูเหมือนว่าช่วงนี้เซโนเวียจะหลงใหลในตัวของอิเซเช่นกัน ในกรณีของอิเลนา อิเลนาไม่แน่ใจจริงๆ เพราะเขาเป็นเด็กลามก แต่แน่นอนว่าเขาก็มีด้านเจ๋งๆอยู่บ้าง อิเลนาแน่ใจว่าส่วนนั้นของอิเซที่น่าหลงใหล และตรงไปตรงมาในทุกสิ่งที่มีเสน่ห์ หลังจากนั้นเซนเวียได้กล่าวว่า ฉันกำลังวางแผนที่จะไปซื้อของที่อิเซต้องการในสุดสัปดาห์นี้ แล้วเธออิเลนาไปกับพวกเราไหม เซนเวียได้กล่าวแบบนั้น อิเลนาก็ได้คิดในใจว่า นี่เป็นคำเชิญให้ไปช้อปปิ้งกับพวกเธอหรือเปล่า ฉันมีความสุขมาก ไม่คิดว่าจะได้รับคำเชิญด้วย หลังจากคิดแบบนั้นอิเลนาก็ตอบว่า ได้โปรดให้ฉันไปด้วย มันดูเหมือนจะสนุก อิเลนาได้ตอบตกลงไป การมีเพื่อนก็เป็นสิ่งที่พิเศษมาก อย่างนี้พวกเธอทั้งสามคนที่เกี่ยวข้องกับศาสนาจักรจึงได้ออกไปซื้อของขวัญให้กับอิเซกัน หลังจากพูดคุยกัน เวลาก็ล่วงเลยมาถึงสุดสัปดาห์ ในขณะที่ทุกคนนั่งกินข้าวเช้าด้วยกันเสร็จแล้ว ก็ได้ออกจากบ้านเฮลโดคุง ซึ่งมันเป็นที่พักที่พวกเธออาศัยอยู่ หลังจากพักผ่อนมาอยู่พอสมควร พวกเธอทุกคนสวมชุดรับรองของตัวเอง อาเชียสวมชุดวันพีซสีเบจน่ารัก เซนเวียก็ดูเท่ด้วยแจ็คเก็ตและกางเกงยีนของเธอ ส่วนเซนเวียสวมเสื้อเชิ้ตและกางเกงขาสั้น ผูกเชือกเอาไว้ที่ปลายกระโปรง อิเลนาได้ยินมาว่าพวกเธอไม่สามารถซื้อของที่อิเซต้องการได้ เว้นแต่ว่าพวกเธอจะไปที่โตเกียว จากนั้นเธอได้ถามว่า แล้วสิ่งนี้ล่ะที่อิเซคุงต้องการ อิเลนาได้ถามเซนเวีย ในขณะที่พวกเธอกำลังเดินไปที่สถานีรถไฟที่ใกล้ที่สุด และเซนเวียก็ตอบว่า ดูเหมือนว่าจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า เอโลเกะ มันอาจจะเป็นตัวย่อของบางสิ่ง พอได้ยินแบบนั้นเธอก็เลยพูดว่า หืม เอโลเกะ ฉันสงสัยว่ามันคืออะไร ตัวของอิเลนาเธอได้จินตนาการถึงสิ่งต่างๆมากมายในหัวของเธอ แต่มันไม่เข้ากับสิ่งที่เธอได้คิดขึ้นมาเลย จากนั้นเซนเวียก็เลยบอกว่า อย่างไรก็ตาม ในบรรดาเอโลเกะนั้น สิ่งที่อิเซต้องการนั้นมันเรียกว่า วิถีชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ของตัวฉัน กับปีศาจน้อยของฉัน โอปป้า เซนเวียได้กล่าวแบบนั้นในขณะที่มองดูบันทึก จากนั้นอาเชียก็ได้กล่าวว่า นั่นมันวิดีโอเหรอ หรือว่าดีวีดีงั้นเหรอ อาเชียได้เอียงศีรษะของเธออย่างน่ารัก อาจจะเป็นหนังอย่างที่อิเซได้พูดเอาไว้ก็ได้ เซนเวียก็ได้ประกาศโดยทำตาเป็นประกาย เธอได้ตอบว่าใช่ ฉันรู้สึกว่าประเด็นอยู่ที่ชื่อของเรื่อง วิถีชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ของฉัน กับปีศาจน้อยของฉัน ปีศาจน้อยน่าจะเกี่ยวข้องกับปีศาจมากที่สุด ฉันคิดว่าวิถีชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์หมายถึงพิธีกรรมของศาสนาจักร และยังมีตัวเลขที่สำคัญอยู่ในชื่อเรื่องอีกด้วย แน่นอนว่ามันเป็นวิดีโอประเภทหนึ่ง และเมื่อพิจารณาจากหลักฐานเหล่านี้ อิเซคุงเขาต้องการวิดีโอสารคดี เกี่ยวกับหมอผีที่พยายามขับไล่พี่สาวแสนสวยที่ถูกปีศาจเข้าสิง และนี่มันอาจจะเป็นตอนที่สามของเรื่อง พอได้ฟังคำอธิบายแบบนั้น อิเลนาและอาเชียได้เปล่งเสียงหึงออกมา พวกเธอสองคนได้ส่งเสียงชื่นชม กับการตัดสินที่น่าเหลือเชื่อของเซโนเวีย เธอได้คิดในใจเกี่ยวกับเซโนเวีย เธอสุดยอดมากเซโนเวีย เธอสามารถดึงคำตอบแบบนั้นได้จากเบาะแสที่น้อยมาก เธอเป็นหญิงสาวที่แสนซนที่ทำสิ่งต่างๆ โดยใช้พละกำลังของเธอ ในตอนที่เซโนเวียเป็นคู่หูของเอเลนา และตอนนี้เซโนเวียก็เติบโตขึ้นมาในแบบนี้ และเอเลนาได้คิดอีกว่า อ่า มันคงเหมาะสมแล้วที่เซโนเวียจะไปอยู่ข้างตัวของลีอาร์ต นั่นเพราะเธอโตเต็มที่ในแบบนี้ วันแล้ววันเล่า ตัวของลีอาร์ตจาง เธอเป็นคุณพี่สาวปีศาจชั้นสูงที่เป็นเจ้านายของอาเชีย เซโนเวีย และอิเซคุง เธอเป็นผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบที่มีผมยาวสีแดงเข้ม รูปร่างดี มีพื้นฐานครอบครัวที่ดี หน้าตาดีและมีบุคลิกดี เธอใจดีกับนางฟ้าอย่างตัวฉันด้วยซ้ำ แม้แต่ฉันก็ชื่นชมตัวเธอ ในขณะที่อิเลนาได้ถึงลีอาร์ต เซโนเวียได้กล่าวว่า แต่คาดหวังจากอิเซ เขามักจะไม่จริงจังและลามก ยังไงก็ต้องชื่นชมที่เขาทำงานหนักสำหรับการฝึกฝน ไม่เพียงแต่ร่างกายเท่านั้น แต่ยังรวมถึงสมองด้วย มีหลายด้านของเขาที่ฉันต้องใช้เป็นตัวอย่าง เซโนเวียได้ผงกศีรษะของเธอ ในขณะที่ส่งสายตา ที่แสดงความชื่นชมมาที่ท่าทางของอิเซ จากนั้นอาเชียก็เลยกล่าวว่า ใช่คุณอิเซ ฝึกฝนอย่างหนักทุกวัน เพื่อที่จะกลายเป็นปีศาจที่สวยงาม คาดหวังจากคุณอิเซฉันก็ชอบมันมาก ในขณะที่พูดแบบนั้น ใบหน้าของอาเชียได้เปลี่ยนเป็นสีแดง และดวงตาของเธอก็อยู่ในหมวดหญิงสาวที่ตกความรัก ดูเหมือนว่าเซโนเวียจะจำได้ว่าตัวของเธอรู้สึกอย่างไรกับอิเซ เนื่องจากแก้มของเธอเป็นสีแดง และตัวของเธอเป็นเด็กต้องสาปแน่ๆอิเซคุง หลังจากที่คิดแบบนั้นอิเลนาได้กล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นเราควรจะไปซื้อที่ไหนกันก่อนดี มันควรจะขายอยู่ในสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับศาสนาจักรหรือไม่ หากเป็นเช่นนั้นดูเหมือนว่ามันจะเป็นสถานการณ์ที่สามารถแก้ไขได้หากว่าฉันไปที่นั่น พออิเลนาได้ถามแบบนั้น เซโนเวียก็ตอบคำถามมาว่า ไม่ดูเหมือนว่านี่มันจะเป็นผลงานชิ้นเอก ที่แม้แต่ศาสนาจักรก็ไม่อาจได้รับ ดูเหมือนว่าเราจะพบมันได้ในสถานที่ที่เรียกว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์ พอได้ฟังคำตอบแบบนั้น อิเลนาก็คิดในใจ โอ้พระเจ้า ดินแดนศักดิ์สิทธิ์มันต้องเป็นอะไรที่ยอดมาก จากนั้นเธอก็เลยถามว่า มีดินแดนศักดิ์สิทธิ์ในญี่ปุ่นด้วยเหรอ แล้วที่นี้คือที่ไหนเซโนเวีย พอได้ถามแบบนั้นเซโนเวียก็ตอบว่า อากิฮาบาระ จากนั้นทั้งสามสาวก็มุ่งหน้าไปสู่ อากิฮาบาระจากสถานีที่ใกล้ที่สุด หนึ่งชั่วโมงผ่านไปนับตั้งแต่ที่พวกเธอขึ้นรถไฟ พวกเธอก็ได้ออกจากสถานี พวกเธอสามคนถูกครอบงำโดยทิวทัศน์รอบข้าง จำนวนร้านค้าอิเล็กทรอนิกส์ที่เรียงราย มันน่าทึ่งมากที่นี่เต็มไปด้วยร้านขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขนาดใหญ่ มีบอร์ดอนิเมะมากมาย และดูเหมือนว่าจะเป็นสถานที่ที่หรูหรา และนอกจากนี้ยังมีสาวใช้เดินแจกใบปลิว มีรถที่มีภาพอนิเมะแปะติดจอดอยู่ที่นี่ด้วย อย่างใดก็ดูเหมือนว่า มุมมองที่มีสิ่งแปลกๆปะปนกันอยู่ที่นี่มากมาย จากนั้นเซโนเวียได้กล่าวว่า ฉันคิดว่าเมืองต่างๆในโลกใต้ดินนั้นมันน่าทึ่งมาก แต่ทว่าที่แห่งนี้กลับเป็นโลกที่แตกต่างกันไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง แม้แต่เซโนเวียที่เคยไปยังเมืองต่างๆในโลกใต้พิภพก็ยังตกใจจนตาเบิกกว้าง จากนั้นอาเชียก็เลยกล่าวว่าจะใช่แล้ว ฉันว่ามันวิเศษมาก มีร้านขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกที่ที่ฉันมองเห็น อาเชียจางเองก็ดูตื่นตระหนก จนตาเองก็เป็นประกายแล้ว พอเห็นเพื่อนทั้งสองคนเป็นแบบนั้น อิเลนาก็เลยตอบว่า ฉันเคยได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับสถานที่นี้ แต่มันเกินกว่าที่ฉันคิดเอาไว้ นี่คืออากิฮาบาระ ตัวของเธอได้พูดแบบนั้น แต่มันก็น่าทึ่งจริงๆ เธอได้ย้ายออกจากญี่ปุ่น เพื่อย้ายไปอยู่อังกฤษตั้งแต่เธอยังเป็นเด็ก ดังนั้นเธอจึงไม่ได้เห็นเมืองต่างๆของญี่ปุ่นอย่างใกล้ชิด ดังนั้นญี่ปุ่นจึงมีการเจริญก้าวหน้าในด้านเทคโนโลยี ในขณะที่ตัวเธอทำงานในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ในประเทศอังกฤษ เมื่อมองไปยังผู้คนรอบข้าง เซโนเวียก็ทำหน้าจริงจัง ตัวของเซโนเวียได้กล่าวว่า ดินแดนศักดิ์สิทธิ์เหรอ นั่นหมายความว่าผู้คนที่เดินอยู่ที่นี่เป็นผู้แสวงบุญ เราซึ่งเกี่ยวข้องกับศาสนาจักร มีแต่จะทำให้ตนเองอับอายหากว่าเราไม่เคลื่อนไหวด้วยท่าทีที่เหมาะสม ดูเหมือนว่าความคิดของเธอจะเตลิดไปไกล อาเชียที่อ่อนต่อโลกก็ตามไปด้วย ชะใช่แล้ว อาเชียได้กล่าวแบบนั้น เธอเองก็ยืนตรงอีกครั้ง เมื่อได้ยินคำพูดของเซโนเวีย ตัวของอิเลนาก็ไม่ต่างกัน เธอผงกศีรษะในขณะที่ระมัดระวังในการเคลื่อนไหวของตัวเอง มันคงจะดีกว่านี้ ถ้าเธอทั้งสามคน มายังสถานที่แห่งนี้โดยสวมเครื่องแต่งกายแบบพี่สาวมา ถ้ามันจะกลายเป็นแบบนี้ หลังจากที่คิดแบบนั้นอิเลนาก็เลยกล่าวว่า เธอพูดถูก ฉันจะเดินด้วยความภาคภูมิใจ ในฐานะเป็นผู้ส่งสารที่ส่งมาจากท่านมิคาเอล ฉันจะทำให้ตนเองลำบากใจ เพื่อท่านมิคาเอลไม่ได้เช่นกัน พอได้ยินอิเลนากล่าวจุดยืน เซโนเวียก็บอกว่า แต่ก่อนอื่น มาอธิษฐานต่อสวรรค์กันก่อน ที่จะก้าวเท้าเข้าสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์กันเถอะ พอได้ยินแบบนั้นอาเชียก็บอกว่า โอ้ พระผู้เป็นเจ้า พวกเธอทั้งสามคนได้อธิษฐานในที่แห่งนั้น ได้ดูเหมือนว่าตอนนี้ตัวของอิเลนาได้เต็มไปด้วยจิตวิญญาณ เซนเวียและอาเชีย เธอเป็นปีศาจ แต่พวกเธอเองก็สามารถสวดมนต์เป็นข้อยกเว้นได้ หลังจากที่ได้อธิษฐานแล้ว เซนเวียได้หยิบบันทึกของเธอออกมาจากกระเป๋า พร้อมกับกล่าวว่า โอ้ เมื่อฉันได้พูดถึงการไปอากิฮาบาระเพื่อซื้อของบางอย่าง พ่อแม่ของอิเซคุง และรองประธานอาเคโนะและโคเนโกะจัง ได้ส่งบันทึกที่พวกเธอต้องการให้ฉันซื้อให้กับพวกเธอด้วย พอได้ยินแบบนั้น อาเชียก็ถามว่า จากท่านพ่อและท่านแม่ ฉันสงสัยว่าสิ่งเหล่านั้นคืออะไร พอได้ยินอาเชียถามแบบนั้น อิเลนาก็คิดในใจว่า ถ้าฉันจำไม่ผิดดูเหมือนว่าอาเชียจัง จะคิดว่าพ่อแม่ของอิเซคุง คือพ่อแม่ที่แท้จริงของเธอ และฉันก็ได้ยินมาว่า เธอสาบานต่อสวรรค์ว่าเธอจะใช้ชีวิตในฐานะลูกสาวของพวกเขา และมันเป็นเรื่องราวที่สวยงามแน่นอน จากนั้นเซนเวียก็ตอบว่า หืม ดูเหมือนว่าสิ่งที่ท่านพ่อได้ขอจะเป็นเคเบิลทีวี ดูเหมือนว่าเราจะสามารถค้นหาได้ โดยแสดงสิ่งนี้ที่เขียนเอาไว้ในบันทึกนี้ให้กับทางร้านได้ดู พอได้รับคำตอบจากเซโนเวีย อิเลนาก็เลยบอกว่า งั้นเราไปร้านอิเล็กทรอนิกส์ตรงนั้นกันเถอะ พอพูดจบแล้ว ตัวของอิเลนาก็ได้ชี้นิ้วไปยังร้านขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขนาดใหญ่ ที่ปรากฏให้เห็นในทันที ที่ตัวของเธอได้ออกจากสถานีรถไฟ หลังจากเวลาผ่านไป เซโนเวียได้กล่าวว่า ณ นี่คือลักษณะของอิเล็กทรอนิกส์ของญี่ปุ่นที่มีอำนาจทางเศรษฐกิจ เซโนเวียเธอได้พึมพำในขณะที่มีเม็ดเหงื่อผุดออกมาจากหน้าผาก พวกเธอทั้งสามคนได้พักผ่อนอยู่ที่ม้านั่งที่ชั้นบนสุดของอาคาร หลังจากเข้าไปในร้านและมองผ่านอาคาร พวกเธอทั้งสามคนประหลาดใจและพูดไม่ออกกับทิวทัศน์ที่ไม่คุ้นเคย ของร้านอิเล็กทรอนิกส์แห่งนี้ และพวกเธอเองก็หัวหมุนเพราะมัน จากนั้นอิเลนาก็คิดในใจว่าณนี่มันยอดมาก มีโทรทัศน์ขนาดใหญ่ และมีบางอย่างวางเรียงรายกันเต็มไปหมด และมีบางอย่างที่ดูเหมือนจะเป็นลำโพงกำลังเปล่งเสียงออกมาจากทุกทิศทุกทาง กล้องดิจิตอลขนาดเล็ก เครื่องซักผ้าที่มีสเปคสูง และอุปกรณ์ที่ส่องแสงระยิบระยับที่พวกเธอได้เห็นทุกวัน ดูเหมือนอะไรบางอย่างที่แตกต่างจากโลกไปเลย ถูกต้อง พวกเธอได้เติบโตในศาสนาจักรมาตั้งแต่ยังเด็ก พวกเธออยู่ในโลกที่ห่างไกลจากโลกที่มีเทคโนโลยีแบบนี้ และตัวของพวกเธอเคยใช้โทรทัศน์และคอมพิวเตอร์ที่โบราณ แต่ถ้าเทียบกับโตเกียวที่มีเทคโนโลยีในบ้านที่ล้ำหน้าที่สุด ตัวของอิเลนาได้ยินมาว่านักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมาที่อากิฮาบาระ อย่างไรก็ตามอิเลนาไม่ได้คาดหวังสิ่งนี้ ตัวของเธอตกใจจริงๆ เธอเองก็รู้สึกตกใจกับวัฒนธรรมของผู้คนเพียงแค่มองผ่านเข้าไปในร้านเดียว ในขณะที่ตกใจ อาเชียจางก็ได้ร้องรำทำเพลงที่กำลังเล่นอยู่ในร้าน ในขณะที่ดวงตาของเธอได้หมุนวน ดูเหมือนว่าเธอจะไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ซนเวียที่เห็นแบบนั้นก็เลยบอกว่า อาเชียจางจับตัวเองเอาไว้ให้ได้ นี่มันเป็นเพียงแค่ศึกแรกเท่านั้น ลงไปเร็วขนาดนี้ได้ยังไง เรายังซื้อของยังไม่เสร็จเลย เซนเวียพยายามเรียกสติของอาเชียได้กลับคืนมา ด้วยการเขย่าไหล่ของเธอ แต่สิ่งที่ได้มาคือเสียงร้องพำเพลงของอาเชีย ด็อกเป็ดคุงน่ารักมาก ด็อกเป็ดคุง พอเห็นว่าอาเชียไม่ดีขึ้นเลย ทั้งเซนเวียและอิเลนาก็เลยตะโกนออกมาว่า อาอาเชียจังไม่นะอาเชีย พอสถานการณ์ของพวกเธอดูไม่ดี พวกเธอก็เลยตัดสินใจ ก่อนอื่นต้องมาพักดื่มน้ำเครื่องดื่มเย็นๆ เพื่อสงบสติอารมณ์กันก่อน บางทีอาเชียก็อาจจะสงบลง ตั้งแต่ที่เธอได้ดื่มน้ำผลไม้ เธอจึงได้พูดอีกครั้ง อย่างน้อยก็ซื้อของให้กับท่านพ่อกันเถอะ ไม่งั้นดูเหมือนว่าเราจะอยู่กันไม่รอด ที่อาเชียพูดออกมามันก็เหมาะสมแล้วสำหรับอาเชียจังเซโนเวียและตัวของอิเลนาที่โตมาในโบสถ์บางทีดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้อาจจะกระทันหันเกินไปสำหรับพวกเธอ พวกเธอรู้สึกเหมือนกัน และถูกพลังลึกลับที่อาศัยอยู่ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้พากพวกเธอไป หากพวกเธอไม่เคลื่อนไหวให้รวดเร็วกว่านี้ พวกเธอสามคนได้รีเซ็ตทัศนคติของตัวเอง และลงไปชั้นล่างอีกครั้ง พวกเธอได้มุ่งหน้าไปยังพื้นที่ที่มีโทรทัศน์มากมาย เพื่อที่จะซื้อสินค้าสำหรับพ่อของอิเซ พวกเธอได้ทำงานช้อปปิ้งของพวกเธอให้สำเร็จอย่างปลอดภัย ด้วยการแสดงบันทึกให้กับพนักงานร้านได้ดู หลังจากนั้นพวกเธอก็ไปชั้นล่าง และพวกเธอแต่ละคนก็มองไปรอบๆ เครื่องลึกลับในขณะที่ประหม่าเซนเวียได้กล่าวว่า ดูนี่สิอาเชียอิเลนา เซนเวียได้มองไปที่กล่องที่ดูเหมือนว่าจะมีเครื่องจักรขนาดเล็กในขณะที่ตัวสั่นไปทั้งตัว จากนั้นอาเชียก็เลยกล่าวว่า เกิดอะไรขึ้นเซนเวีย เมื่ออาเชียและตัวของอิเลนาได้ถามเซนเวียอย่างสงสัย เธอจึงได้ตอบกลับมาพร้อมกับกลืนน้ำลาย และลองดูนี่สิ ดูเหมือนว่าเธอจะอบขนมปังได้ เพียงแค่ใช้กล่องเครื่องนี้ พอได้รับคำตอบแบบนั้น ทั้งสองสาวก็ถึงกับตกใจ อาเชียและอิเลนาถึงกับพูดไม่ออกกับคำพูดของเซโนเวีย มันต้องล้อเล่นแน่ๆ ไม่อยากจะเชื่อเลย อย่างไรก็ตาม เมื่อดูที่แผนที่อธิบายเกี่ยวกับเครื่องนี้ ดูเหมือนว่าพวกเธอจะสามารถอบขนมปังได้แบบง่ายๆเลย โดยใช้สิ่งนี้ จากนั้นอาเชียได้กล่าวว่าฉะฉันเป็นไปไม่ได้ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคุณจะอบขนมปัง โดยไม่ใช้หม้อได้ ร้านเบเกอรี่จะตกงาน อาเชียเธอพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ พร้อมกับเอามือมาปิดปากของตนเอง อิเลนาเองก็เช็คชื่อของมัน โฮมเบเกอรี่ เบเกอรี่ในบ้านของคุณ เป็นชื่อที่ตรงไปตรงมา โฮมเบเกอรี่ ตัวของเธอไม่เคยได้คิดเลยว่า ญี่ปุ่นจะหมกมุ่นอยู่กับอาหาร จะไปไกลถึงขนาดนี้ ดูเหมือนว่ามันจะอบถ้าตัวของคุณ เพียงแค่ใส่ส่วนผสมลงไป ตัวของเธอก็สงสัยอยู่ว่าจะมีลูกแกะหลงทางกี่ตัวที่รอดจากสถานที่แห่งนี้ นี่คือเทคโนโลยีของญี่ปุ่นที่ก้าวไกลในด้านเทคโนโลยี มันเหมือนว่าเทคโนโลยีการเล่นแร่แปรธาตุมากกว่า จากนั้นทั้งสามสาวจึงได้จับมือกันเอาไว้ พร้อมกับอธิษฐานออกมาว่า โอ้พระผู้เป็นเจ้า ด้วยวิธีนี้ผู้ศรัทธาจำนวนมากของเราจะต้องรอด สิ่งที่อยู่ตรงหน้านี้สะเทือนใจ จนจิตไปถึงสวรรค์ นี่คือดินแดนศักดิ์สิทธิ์มหัศจรรย์ ตัวของอิเลนาก็เริ่มคิดว่า นี่คือดินแดนศักดิ์สิทธิ์จริงๆ จากนั้นเซนเวียก็เลยกล่าวว่าฉะฉันต้องการสิ่งนี้ ราคามันคือ เซนเวียดวงตาของเธอได้เปล่งประกาย แต่เธอเองก็ต้องพึมพำ หลังจากที่มองดูราคาของสินค้า ราคาประมาณ สามหมื่น เยน มันแพง โดยพื้นฐานแล้วพวกเธอเป็นนักเรียนมัธยมปลาย ดังนั้นราคานี้มันมากเกินไปสำหรับพวกเธอ ตัวของอิเลนา เธอเป็นนางฟ้า แต่เงินเดือนของเธอก็ไม่ต่างกับนักเรียนหญิงมัธยมปลายที่ทำงานพาร์ทไทม์ ดูเหมือนว่าอาเชียจังกับเซโนเวียที่ทำงานเป็นปีศาจก็ไม่ต่างกันกับเธอ พวกเธอสามคนได้เช็คกระเป๋าตังค์ และพวกเธอทุกคนเองก็ทำหน้าเคร่งขรึม จากนั้นพวกเธอได้กล่าวว่า ฉันซื้อเสื้อผ้าใหม่ และการ์ตูนโซโจเมื่อวันก่อน และที่สำคัญกว่านั้น ฉันไม่มีเงินเหลือมากขนาดนั้นด้วย ถัดมาอีกคน ฉันซื้ออุปกรณ์สำหรับการฝึกฝนด้วย ดูเหมือนว่าพวกเธอสามคนจะไม่สามารถพึ่งพางบประมาณของอาเชียและเซโนเวียได้ ตัวของอิเลนาก็คิดว่าไม่ต่างกับสองคนนี้ ตัวของเธอก็ลงเอยด้วยการซื้อของใหม่ในสวรรค์ด้วยค่าใช้จ่ายของตัวเอง และเธอเองก็ยังซื้ออุปกรณ์ที่สามารถวางโชว์ในห้องของตัวเธอ ดังนั้นเงินของเธอเองจึงได้หายไป สถานการณ์ของทั้งสามสาวจึงได้ตกที่นั่งลำบาก จากนั้นจึงได้มีความคิดที่ยอดเยี่ยม เธอจึงได้กล่าวว่า นะนั่นสินะ บางทีนี่สินะ มันมีความคิดแวบเข้ามาในหัวของอิเลนา จากนั้นเธอก็ได้อธิบายว่า ฉันคิดว่าฉันจะสามารถซื้อสิ่งนี้ได้ โดยใช้สิ่งนี้เป็นค่าใช้จ่ายสำหรับการใช้งานของสวรรค์ ฉันแน่ใจว่าท่านมิคาเอลจะยกโทษให้กับฉัน ถ้าฉันใช้มันเพื่อช่วยเหลือลูกแกะที่หายไป ถ้าเป็นไปได้ ว่าแล้วอิเลนาใช้โทรศัพท์มือถือ โทรไปสวรรค์โดยตรงในทันทีเลย หลังจากที่แลกเปลี่ยนพูดคุยกับบุคคลที่รับผิดชอบอยู่หลายคำ ตัวของอิเลนาก็ได้ลงนามสนธิสัญญากับอีกสองคน พวกเขาบอกว่าฉันสามารถใช้บัตรเครดิตของสวรรค์เป็นข้อยกเว้นได้ อิเลนาได้บอกแบบนั้นด้วยความดีใจ เซนเวียและอาเชียได้ร้องไห้ เมื่อได้ยินคำตอบนั้น พวกเธอได้พูดว่าหะเป็นไปได้ไหม ต้องเป็นความเห็นอกเห็นใจของท่านมิคาเอล ตัวของอิเลนาใช้บัตรเครดิตของสวรรค์ได้เฉพาะเมื่อตัวเธอต้องการจะซื้อของที่เธอต้องการจริงๆ แต่เธอได้รับอนุมัติสำหรับวันนี้เป็นข้อยกเว้น ว่าแล้วเธอก็อธิษฐานในใจ โอ้ท่านมิคาเอล ท่านจึงมีจิตใจที่เมตตา เธอเองก็น้ำตาไหล จากนั้นเธอก็ได้อธิษฐานต่อสวรรค์และมิคาเอลที่เป็นเจ้านาย ท่านมิคาเอลได้โปรดดูฉัน ฉันจะอบขนมปังหลายชนิด ด้วยเบเกอรี่โฮมเมดนี้ และฉันเองก็จะช่วยชีวิตลูกแกะที่หลงทาง หลังจากนั้นอิเลนา เธอได้รับโทรศัพท์จากสวรรค์อย่างเกรียงกราว พวกเขาได้กล่าวว่า ฉันมอบหมายค่าใช้จ่ายสำหรับส่วนผสมให้กับเธอ พอได้ยินว่าค่าส่วนผสมสำหรับทำขนมปัง พวกเธอต้องออกค่าใช้จ่ายเอง พวกเธอก็คิดในใจ เส้นทางแห่งศรัทธาของพวกเธอนั้นช่างยากเย็น อย่างไรก็ตาม พวกเธอทั้งสามคนก็จะทำงานอย่างหนักเพื่อมันจริงๆ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า